หลานจักรพรรดิไม้นั้นก็ได้ทำการท้าให้พระเอกนั้นมาต่อสู้กับเขาณเวทีการประลองอันทรงเกียรติซึ่งเขาเนี่ยนะครับก็ได้บุกมาถึงที่แห่งนี้เพื่อขอนางเอกให้มาแต่งงานนั่นเองนะครับและก็แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ก่อนที่การต่อสู้นั้นมันจะได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองฉากก็จะตัดมาที่หนึ่งในสุดยอดอัจฉริยะที่เป็นคู่ปรับของพระเอกของเราและเขานั้นก็ยังได้เป็นเพื่อนกับหลานของจักรพรรดิไม้อีกด้วยและทันใดนั้นมันก็ได้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามานะครับพร้อมกับได้บอกไปว่าข้ามายังที่แห่งนี้ก็เพื่อขอเข้าร่วมกับทีมซื่อหมาซึ่งชายคนนี้เนี่ยนะครับผมเขานั้นก็คือคนที่ได้พ่ายแพ้ให้กับทีมพระเอกไปอย่างราบคาบในตอนที่ได้มีการจัดแข่งขันการจัดอันดับโลกและก็แน่นอนว่าอัจฉริยะอย่างเฟยฟ้านั้นจึงได้ทำการตอบปฏิเสธชายคนนี้ไปซึ่งฉางเทียนเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากและซือหมาเฟยฟานนั้นจึงได้ทำการสั่งให้ลูกทีมของเขาได้ทำการเข้ามาต่อสู้กับฉางเทียนไปนั่นเองนะครับผมซึ่งฉางเทียนนั้นก็โดนอัดเละไม่เป็นท่าและเขานั้นก็ถึงกับต้องบอกด้วยว่านี่แค่ระดับลูกทีมเองนะแต่ทำไมเขานั้นถึงได้แข็งแกร่งมากมายถึงขนาดนี้กันเนี่ยซึ่งเฟยฟ้านะครับเขาจึงได้บอกไปว่าถ้าหากว่าเจ้านั้นไม่แข็งแกร่งจริงแล้วล่ะก็ทีหลังก็อย่าคิดที่จะเสนอหน้ามาณที่แห่งนี้อีกเพราะคนเช่นเจ้านั้นก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าผู้นี้หรอกซึ่งคนเดียวที่เจ้าหมอนี่สนใจเนี่ยนะครับก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมและฉากต่อมาหลิวเซียงก็กำลังคุยอยู่กับอาจารย์พร้อมทั้งได้บอกไปว่ากลุ่มของหลานจักรพรรดิไม้นั้นได้ทำการรวบรวมสุดยอดอัจฉริยะทั้ง5ไว้อยู่รวมกันในที่เดียวและจุดประสงค์ของพวกเขานั้นก็คือต้องการปราณเย็นในร่างกายข้าและเขาจะใช้ของสิ่งนี้ก็เพื่อได้ขึ้นเป็นราชาจักรพรรดิคนใหม่และเจ้าพวกนั้นก็คิดว่าข้าผู้นี้นั้นเป็นใครกันแน่เนี่ยซึ่งอาจารย์หลิวเซียงนะครับนางก็ได้บอกไปต่ออีกว่าเจ้าก็คือศิษย์ของข้าและถ้าเจ้าไม่อยากมอบมันให้มันก็ไม่มีใครมาบังคับเจ้าได้หรอกนะและซูชิงหยุนคนรักของเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ทำการปฏิเสธคำท้าประลองกับไอ้เจ้าพวกนั้นไปด้วยถ้าอย่างนั้นมันก็แสดงว่าเจ้าซูชิงหยุนผู้นั้นก็จะต้องมีความมั่นใจในตนเองสูงมากๆในระดับหนึ่งอีกด้วยเพียงแต่ว่าพวกเขาทั้ง5คนนั้นถึงแม้ว่าจะมีระดับพลังอยู่แค่ขั้นนิพพานก็เท่านั้นแต่พวกเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยละเพราะว่า10 ปีที่แล้วพวกเขาก็ได้รับสมญานามแล้วว่าคือผู้ที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานและไร้ซึ่งคนที่จะมาต่อกรอีกด้วยถ้าไม่นับเราจักรพรรดิทั้ง5ละนะและถ้าหากว่าเจ้านั้นต้องการที่จะเอาชนะพวกเขามันก็แน่นอนว่าย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายแต่หลิวเซียงนางเนี่ยนะครับผมก็ดูจะมั่นใจมากว่า นางนั้นจะสามารถเอาชนะพวกมันได้แน่นอน และอาจารย์นางก็ได้บอกต่ออีกว่า พวกเขาทั้ง5นั้นก็ได้ฝึกวิชาโดยตรงกับพวกจักรพรรดิเช่นกัน เหมือนกับเจ้าเป๊ะๆเลยไง และก็ได้ฝึกวิชามาตั้งแต่ยังเด็กเลยด้วย และถึงแม้ว่าสายเลือดของเจ้าเองนั้น มันก็จะแข็งแกร่งกว่าเจ้าพวกนั้นอยู่มากทีเดียว แต่เจ้าเนี่ยก็ยังควบคุมพลังไม่ได้แบบสมบูรณ์ 100% เลย เพราะพลังนั้นมันก็ควบคุมยากมากสุดๆ และไอ้เจ้าซือมาเฟยฟาน เขาเนี่ยก็เป็นหลานของจักรพรรดิดิน และก็มีพลังดินที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และดินย่อมแข็งแกร่งกว่าน้ำแข็งเป็นไหนๆ ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าสู้กับเขาโดยตรงแล้วก็ข้าก็เกรงว่าโอกาสที่เจ้านั้นจะสามารถเอาชนะเขาได้ มันนั้นก็จะมีน้อยแบบสุดๆเลยละ และก็อาจจะมีน้อยยิ่งกว่า 30% ซะอีกนะ และต่อให้เจ้าโชคดี เอาชนะเขามาได้ และเจ้าจะทำยังไงกับอีก4คนที่เหลือล่ะ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือสมาชิกทีมของเจ้านั้นจะสามารถต่อสู้กับทั้ง4คนได้อย่างนั้นหรือ และฉากต่อมาหลิวเซียงนะครับก็กำลังนั่งเศร้าอยู่ว่าทีมของศัตรูนั้นก็มีพลังอยู่ในขั้นนิพพานมาเป็นเวลานับร้อยปีแล้วอีกด้วย แต่ทีมของข้าก็กลับมีแต่หนุ่มสาว และพวกเราจะเอาอะไรไปต่อสู้ แต่ในขณะเดียวกันข้าเนี่ยก็จะแพ้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นข้าก็จะถูกช่วงชิงปราณเย็นในร่างกายไป และท่านพี่ซูชิงหยุนข้าควรจะทำเช่นไรดี ซึ่งทันใดนั้นเอง ลูกศิษย์ของพระเอกอย่างกูเมืองเนี่ยนะครับ เขาก็ได้เดินทางกลับมายังที่แห่งนี้พอดี หลังจากที่เขานั้นก็ได้ไปฝึกวิชาที่หุบเหวไร้วายุมาเป็นเวลาแสนนาน และเขาก็ได้มาที่นี่ก็เพื่อช่วยเหลือ และเพื่อขอเข้าร่วมทีมหลิวหยุนแห่งนี้อีกครั้ง ซึ่งหลิวเซียงนะครับก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้เห็นว่ากูเมืองนั้นก็มีพลังอยู่ในขั้นราชาจักรพรรดิแล้ว ซึ่งกูเมืองเนี่ยก็อวดใหญ่เลยนะครับว่าเขาก็ได้ทำการบรรลุภารกิจที่พระเอกนั้นได้มอบหมายให้กับเขาแล้วทำให้ระดับพลังของเขาเนี่ยนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นมาสูงมากๆ ซึ่งหลิวเซียงนางจึงได้บอกไปว่ายินดีต้อนรับกลับมานะกูเหมิง และเจ้าก็รู้ได้เช่นไรแล้วว่าตอนนี้พวกเราก็ต้องการตัวเจ้าสุดๆ ซึ่งกูเหมิงเนี่ยนะครับ เขาก็ได้นึกย้อนไปถึง ตอนที่เขานั้นก็อยู่ที่หุบเหวไร้วายุ ซึ่งก็เป็นพระเอกนะครับ ที่ได้ทำการขี่อสูรนาคาข้ามมิติไปหาเขา และก็เรียกเขากลับมายังที่แห่งนี้ แต่พระเอกก็ได้กำชับไปว่า แต่เจ้าอย่านำเรื่องนี้ไปบอกใครล่ะ ว่าข้านั้นเป็นคนส่งเจ้าให้กลับมาที่เมือง เพราะข้าเนี่ยก็เป็นกังวลมากๆเลยนะว่าหลิวเซียงก็จะคิดว่าข้านั้นไม่มั่นใจในพลังของนางหรือเปล่าเนี่ย ส่วนเหตุผลที่เจ้ากลับไปนั้นข้าก็ให้เจ้าคิดเอาเอง แต่แบบตามใจชอบเลย ซึ่งกูเหมิงนะครับ เขาก็ได้บอกไปว่าข้าเห็นว่าสมาชิกของทีมพวกเรานั้นดูไม่ค่อยจะสดใสเลยช่วงนี้ ข้าก็เลยคิดว่า พวกเขานั้นมีความต้องการที่จะออกจากทีมหรือเปล่า ซึ่งกูเมืองนะครับผมก็ดูมีพิรุธเป็นอย่างมาก และหลิวเซียงนางก็ได้คิดในใจว่าท่านพี่ซูชิงหยุนนั้นจะต้องเป็นคนส่งกูเมืองมาอย่างแน่นอน เพราะเขานั้นก็ไม่ต้องการที่จะทำให้ข้าผู้นี้ต้องเสียความมั่นใจไป และท่านพี่ก็ทำเพื่อข้ามากมายขนาดนั้น และข้าผู้นี้จะยอมแพ้ง่ายๆ แบบนั้นได้เช่นไรกันล่ะ และข้าก็จะกลับไปทำการรีบฝึกฝนวิชา ต่อไปน่าจะดีกว่า และจะปล่อยให้เสียเวลาไป ไม่ได้อีกแม้แต่วินาทีเดียว และฉากต่อมาพระเอกนะครับ ก็ได้อยู่ที่หุบเหว ชั้นที่100พอดีนั่นเอง ซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกว่าข้าต้องรีบลงไป อีกทั้งหมด8ชั้นด้วยกัน และก็จะสามารถไปถึงที่หุบเหวไร้วายุแล้ว และที่แห่งนี้มันก็วุ่นวายเป็นอย่างมาก จนข้าเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเลยว่าจะต้องทำการลงไปทางไหนอีกดีเนี่ย และพระเอกนั้นก็ได้เจอเข้ากับพวกผู้จิ๋วนะครับผม ซึ่งพวกเขานั้นก็ได้บอกต่ออีกว่าจงออกไปจากที่แห่งนี้ซะ เพราะว่าพวกเรานั้นก็ไม่ต้อนรับเจ้า ซึ่งพระเอกเขาจึงได้บอกไปว่าข้าไม่ได้จะมาทำร้ายใครนะ และก็แค่แวะมาเพื่อถามทางเฉยๆ และพูดผู้อาวุโส เขาก็ได้เดินเข้ามา บอกว่าเจ้าต้องการที่จะออกเดินทางไปยังหุบเหวไร้วายุสินะ ซึ่งพระเอกนะครับจึงตอบว่าถูกต้องแล้วล่ะท่านลุง และท่านก็พอจะบอกเส้นทางให้กับข้าได้หรือเปล่าล่ะ ซึ่งลุงเขาก็ได้บอกไปนะครับว่าพวกเราก็อยู่ณที่แห่งนี้มาเป็นเวลานานมากแล้ว และเราจะไม่รู้เส้นทางได้ยังไงกัน และที่แห่งนี้มันก็ค่อนข้างจะซับซ้อน และก็บอกทางยากมากๆเลยนะ และถ้าหากว่าเจ้าอยากไปที่แห่งนั้นจริงๆ เจ้าก็สามารถจ้างไกด์นำทางเพื่อไปยังที่แห่งนั้นได้ ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ถึงกับงง และก็ได้ถามกับพวกเขาไปนะครับว่าแล้วพวกเจ้าก็ต้องการอะไร เป็นสิ่งตอบแทนกันล่ะ หรือว่ามันจะเป็นผลึกหินวิญญาณอย่างนั้นหรอ ซึ่งลุงนะครับผมก็บอกว่าพวกเราไม่ต้องการสิ่งที่เป็นเงินหรอกนะ เพราะที่โลกใต้ดินแห่งนี้ พวกเราก็ไม่ได้ใช้เงินกันนะ ซึ่งจากนั้นลุงเนี่ยก็ได้พูดไปน้ำลายไหลไปนะครับ และลุงก็ได้บอกต่อว่าข้าขอสิ่งตอบแทน เป็นเหล้าได้ไหมล่ะพ่อหนุ่ม และก็ขอเยอะๆเลยนะ ซึ่งพระเอกเขานะครับก็ได้นำกระบอกไม้ไผ่อันหนึ่ง มามอบให้กับลุง ซึ่งด้านในนั้นมันนะครับก็ได้มีเหล้าชั้นเลิศที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรหลายอย่าง ซึ่งเมื่อลุงได้ทำการกินมันนั้น ลุงนะครับก็ถึงกับฟินเป็นอย่างมาก เล่นทำเอาพวกพูดเนี่ยก็อยากที่จะชิมไปด้วย ซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกต่อว่าเหล้าชนิดนี้มันก็ได้ถูกทำขึ้นมาอย่างพิถีพิถันมากเลยนะ และข้าก็จะให้ท่านไปเลยถึง10อัน และลุงก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลุงก็จะทำการส่งไกด์นำทางทั้งหมู่บ้านให้กับพระเอกไปเลย ซึ่งพระเอกเขาก็เลยบอกว่าข้าขอแค่คนเดียวก็พอ ซึ่งลุงก็ได้บอกว่าณที่แห่งนี้มันก็อันตรายเป็นอย่างมากเลยนะและถ้าไปกันทั้งหมดมันก็จะปลอดภัยยิ่งกว่าและพระเอกจึงได้บอกกับลุงไปว่าข้าไม่ได้กลัวอันตรายสักหน่อยเพราะข้ามาที่แห่งนี้ก็เพื่อทำการฝึกฝนและถ้าพวกลุงมาเพื่อคุ้มกันข้าเนี่ยข้าจะทำการฝึกฝนได้เช่นไรกันล่ะและทันใดนั้นเองนะครับลุงก็ได้ทำการเรียกให้ใครบางคนได้เดินทางมาที่นี่ซึ่งพวกนางก็มีชื่อว่าหนีเอ๋อหยาเอ๋อและเจี้ยวเอ๋อซึ่งพวกนางนั้นก็จะออกเดินทางไปกับพระเอกของเรานั่นเองและพวกนางจึงได้บอกไปว่าท่านแขกผู้มีเกียรติได้โปรดโน้มตัวลงมาด้วยและพระเอกนั้นก็ได้นำเหล้าที่เหลือมามอบให้กับลุงไปนะครับและฉากต่อมาภูตนั้นก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าให้ไปทางซ้ายอีกทั้งหมด28ก้าวและพระเอกนั้นก็ได้พบเข้ากับพวกแมลงปีศาจที่มีระดับพลังอยู่ในขั้นยินหยางซึ่งเมื่อพระเอกได้ทำการจัดการมันลงได้และพระเอกจึงได้บอกไปว่าแค่แมลงธรรมดาก็ยังจัดการได้ยากเลยและแม้แต่อาวุธราชันระดับ9ก็แทบจะไม่สามารถเจาะเกราะของมันได้และแมลงตัวต่อมานั้นมันนะครับผมก็มีพลังที่อยู่ในขั้นนิพพานซึ่งก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยนะครับผมก็ถึงกับหอบจับเลยทีเดียวและพระเอกนั้นก็ได้บอกว่าข้าเคยอ่านเจอว่าพวกมันนั้นก็อยู่ในบันทึกของจักรพรรดิแมลงด้วยและน่าจะต้องใช้พลังอัญเชิญให้วิญญาณดาบทั้งหลายออกมาช่วยสู้ซะแล้วแต่ทว่าทันใดนั้นเองพวกแม่นางผู้จิ๋วนางก็ได้ทำการบินออกไปช่วยพระเอกต่อสู้ซึ่งพระเอกนั้นก็บอกไปนะครับว่าหยุดนะนี่พวกเจ้าคิดที่จะทำอะไรกันซึ่งพวกนางก็ได้ทำการขี่พวกปีศาจพวกนี้ได้แบบสบายๆพร้อมบอกกับพระเอกไปว่าพวกเราได้ฝึกสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้มาจนเชื่องแล้วละเมื่อนานมากๆแล้วและพวกเรานั้นก็เคยได้ขี่มันออกรบเพราะมันก็มีพวกราชาจักรพรรดิได้เคยบุกมาณที่แห่งนี้ด้วยซึ่งเขาเนี่ยก็ได้อ้างตนว่าเป็นจักรพรรดิแห่งดินแต่เมื่อเขาก็ได้มาเจอกับกองทัพของพวกเราที่ได้ทำการขี่พวกแมลงปีศาจและก็ได้ขว้างหอกเพื่อต่อสู้กับพวกเขาและจักรพรรดิดินก็ถึงกับไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกเราได้เลยและเขาก็ได้ประกาศว่าจะไม่ทำการบุกรุกที่หุบเหวเกินชั้นที่100อีกและจะปล่อยพวกปีศาจด้านล่างทั้งหมดนี้ไปซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกต่อไปนะครับว่าพวกเจ้านี่สุดยอดจริงๆเลยนะและที่หุบเหวเกินชั้นที่100นั้นก็คงจะมีของดีอยู่แน่ไม่อย่างนั้นจักรพรรดิแห่งดินก็คงจะไม่ทำการบุกมาที่นี่หรอกและฉากต่อมา ก็ดูเหมือนกับว่าพวกผู้จิ๋วนางเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะหิวแล้วพระเอกก็เลยได้บอกว่าให้พักกันที่นี่ก่อนและพระเอกนั้นก็ได้ทำการอัญเชิญมื้ออาหารพิเศษให้ออกมานั่นเองและพวกนางก็ดูจะชอบกันมากๆและพวกนางนะครับก็ยังได้บอกต่ออีกว่านี่ก็คืออาหารของเหล่ามนุษย์ที่ได้อยู่ในตำราเก่าแก่ที่พวกเราเคยอ่านและข้าก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะได้กินอาหารพวกนี้อีกครั้งและมันก็อร่อยมากจริงๆนั่นเนี่ยและพระเอกเขาจึงได้บอกไปว่านี่คือสิ่งตอบแทนเพียงเล็กน้อยในฐานะมนุษย์คนหนึ่งและข้าก็หวังว่าพวกเราก็จะเป็นเพื่อนกันได้นะซึ่งพวกนางก็ได้บอกว่าแน่นอนและขอบคุณเจ้ามากสำหรับมื้ออาหารและพระเอกนั้นก็ได้ถามต่อไปว่าข้ามีคำถามหนึ่งข้อที่อยากจะรู้มานานมากๆแล้วนะและต้นกำเนิดของเผ่าปีศาจนั้นมันเป็นเช่นไรอย่างนั้นหรอและพวกเจ้าเองก็พอจะรู้บ้างหรือไม่ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยในคลิปนี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ซึ่งบางคนเนี่ยนะครับก็ตามดูเรื่องดาบวิญญาณราชันมาตั้งแต่คลิปแรกๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ตอนแรกนะครับผมก็กะว่าจะรอให้มันออกมา2 EP ก่อนแล้วค่อยเอามารวมกันนะครับแล้วก็สปอยทีเดียวแต่จากนี้ไปเนี่ยผมก็กะว่าจะมาสปอยให้ทันทีนะครับเมื่อตอนใหม่ออกมาเลยจะได้เร็วถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
They come in the night to take what is rightfully in the hands of.